อีกหนึ่งพื้นที่ค่ะ เทศบาลเมืองคลองแหเขาก็ได้เปิดศูนย์ป้องกันและลดอุบัติเหตุบนท้องถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ขับเคปลอดภัยไร้อุบัติเหตุค่ะ เทศบาลเมืองคลองแหนะคะนำโดยนายสันติเฮมมันนายกเทศมนตรีเมืองคลองแห รวมกับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องค่ะ เปิดศูนย์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อลดปัจจัยเสี่ยงที่เป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ที่บริเวณพื้นที่ใกล้ปั๊มปตทคลองแหฝั่งขาออก ถนนลพบุรีราเมศตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ค่ะนายกเทศมนตรีเมืองคลองแหก็เปิดเผยค่ะว่าเทศกาลปีใหม่เนี่ยเป็นช่วงที่ประชาชนจำนวนมากใช้รถใช้ถนน เดินทางสัญจรท่องเที่ยวหรือว่าลบภูมิลำเนา ก็ทำให้มีปัจจัยเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุทางถนนสูงกว่าปกติ ทางปัจจัยด้านคน ยานพาหนะ และก็สภาพแวดล้อม โดยสาเหตุที่เกิดอุบัติเหตุส่วนใหญ่ก็มาจากพฤติกรรมของผู้ขับขี่อุปกรณ์ที่ไม่พร้อมใช้งาน สัญลักษณ์การจราจรที่ไม่ชัดเจน แล้วก็ระบบแสงสว่างไม่เพียงพอนั่นเองค่ะ
ดังนั้นค่ะเทศบาลเมืองคลองแหเขาก็เลยได้มีมาตรการป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุนะคะด้วยการจัดตั้งศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนค่ะโดยรวมกันบูรณาการในการปฏิบัติหน้าที่กับภาคส่วนต่างๆเพื่อให้บริการพี่น้องประชาชนนะคะโดยมีระยะเวลาดำเนินการนะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้แนวคิดชีวิตวิถีใหม่ขับเคปลอดภัยไร้อุบัติเหตุนะคะนี่เป็นเทศบาลเมืองคลองแหนะคะได้ปั้นเปิดศูนย์ป้องกันและการลดอุบัติเหตุบนท้องถนนช่วงเทศกาลปีใหม่
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบหกช่วงเจ็ดวันอันตรายนะคะ
ค่ะ อืม แต่เราเราต้องบอกว่าเจ็ดวันต้องปลอดภัย
อ่าใช่เลยนะคะช่วงนี้ก็คือห้ามอันตรายเด็ดขาดต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ
<laughs> ค่ะ อืม